สวัสดีค่ะ แนวทางเลขฮานอยวันที่ สิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผลของเมื่อวานเราก็ไม่ต้องดูนะคะ เพราะว่าเมื่อวานได้ค่าห้าตัวเดียวนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ มาเบิ้ลหนึ่งหนึ่งห้าห้าเมื่อวาน สำหรับวันนี้ ศูนย์หนึ่งสองสี่หกแปดเก้า เลขเยอะหน่อยนะคะ ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สี่ ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า หนึ่งสอง หนึ่งสี่ หนึ่งหก หนึ่งแปด หนึ่งเก้า สองสี่ สองหก สองแปด สองเก้า สี่หก สี่แปด สี่เก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า พิเศษ ศูนย์หกแปด เก้า ปกติ วี ไอ พี ศูนย์สอง สาม เก้า ศูนย์ เก้า เม็ดเดียวศูนย์เก้า ดิฉันให้เด่นหมดเลยนะคะ ศูนย์หกแปดเก้า สามนี้ไว้เป็นตัวกัน เด่นวัดใจ ศูนย์สองหกแปดเก้า อันนี้ไว้เป็นตัว กันนะคะสาม ศูนย์สอง ศูนย์หก ศูนย์แปด ศูนย์เก้า สองหก สองแปด สองเก้า หกแปด หกเก้า แปดเก้า ดิฉันจะจับให้ในห้าตัวนี้นะคะ ศูนย์สองหก ศูนย์สองแปด ศูนย์สองเก้า ศูนย์หกแปดศูนย์หกเก้า ศูนย์แปด เก้า สองหกแปดสองหกเก้า สองแปดเก้า หกแปดเก้า เบิ้ลหาม ศูนย์สองสองศูนย์หกหก ศูนย์แปด แปด ศูนย์เก้าเก้า สองหกหกสองแปดแปดสองเก้าเก้า หกแปดแปด หกเก้าเก้า แปดเก้าเก้า ศูนย์เก้า ตัวนี้ก็เด่นมากนะคะ ศูนย์เก้ากับศูนย์หกนี่เด่นมาก เดี๋ยวฉันให้ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกเก้า ศูนย์หกหกศูนย์เก้าเก้าหกเก้าเก้า ให้ตัวนี้ ส่วนตัวนี้ก็ กัน ศูนย์สองสาม นะคะ ศูนย์สองสามศูนย์สองเก้า ศูนย์สามเก้า อันนี้เป็นตัวกันนะคะ สองสามเก้า ศูนย์หกนี้ ดิฉันขอให้ สี่ศูนย์หก สี่ศูนย์สอง สองสี่ ศูนย์ ศูนย์สองหก ศูนย์สองหกอยู่ในนี้ ศูนย์สองสี่ศูนย์สองหก ศูนย์สองสี่ศูนย์สองหก ศูนย์สี่หก สองสองสี่หก อันนี้เติมสี่นะคะ เยอะนะคะ ไม่รู้วันนี้จะให้ตัวไหน เพราะว่าเขามาในสถิติเยอะมาก นี่คือสถิติของบินนี้นะคะ เป็นสถิติของวินนี้อ๋อเคยมา เคยมาสี่สี่สี่ด้วยนะคะ เคยมาสี่สี่สี่ด้วย แล้วก็สามสามสาม ดิฉันจะให้ไปด้วย เดี๋ยววางให้แคปก่อนค่ะ ให้ดูเป็นแนวทางเฉยๆนะคะว่ามาในวินนี้เยอะนะคะ ชุดสามที่ดิฉันวงไว้ให้นี่ก็สำคัญนะคะ ชนกับข้างบนนะคะ เดี๋ยวให้สี่สี่สี่สามสามสามไว้ด้วย ให้สี่สี่สี่แล้วก็สามสามสาม เคยมานะคะ เคยมาสามสามสามนะคะ ถ้าเยอะไปก็จับในแถวเลยนะคะ มันจะเยอะไปนะคะ นี่ค่ะหกแปดแปดอยู่ในแถวนี้ค่ะ ส่วนหกแปดเก้าพิเศษเอาแค่นี้สี่ตัวนี้ นะคะ ปกติ วี ไอ พี ก็ใช้แค่นี้ วันนี้เราไม่มีสามในวินนะคะ เพราะวินนี้เขามาเยอะสุดเลยในวันนี้นะคะ เลขที่ ออกซ้ำๆก็คือ หกหนึ่งหนึ่งเนี่ยค่ะ เลขที่ออกซ้ำๆก็คือหกหนึ่งหนึ่ง ศูนย์สี่เนี่ยค่ะ ออกซ้ำ สองครั้งสามครั้งหกหนึ่งหนึ่งเนี่ย ซ้ำบ่อยมาก แต่วันนี้ ดิฉันให้ศูนย์หกนี่เท่าเท่ากับศูนย์เก้านะคะ ศูนย์หกกับศูนย์เก้านี่ดิฉันให้พอๆกันเลยนะคะเพราะฉะนั้นให้ศูนย์หกเก้าเป็น เม็ดเดียว ตัวนี้แทบจะเป็น แทบจะเป็นเม็ดเดียวของดิฉันได้เลยนะคะศูนย์หกหกนี่ วันนี้ดิฉันขอฟันศูนย์นะคะ ฟันศูนย์นะคะศูนย์ไม่มาสี่วันแล้วนะคะ ศูนย์กับหกแล้วก็ศูนย์เก้าศูนย์หกเก้านะคะเอาแค่นี้ เอาศูนย์หกหกกับศูนย์เก้าเก้าเนี่ย เอาแค่นี้ก็ได้ ศูนย์หกสี่นี่ ศูนย์สี่หกนี่มาบ่อยมาก ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ให้สนับสนุนการพนันทุกชนิด ใช้เพื่อความบันเทิงเท่านั้น สวัสดีค่ะ